สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
We are Queen
We are QRRA.
สวัสดีค่ะป๊อปเปอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะปายาค่ะ
สวัสดีค่ะชัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะนิกกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะฟอนค่ะ
วันนี้เรามาร่วมงานในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะเราก็เป็นพรีเซนเตอร์ของPlantnery นะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้เป็นเกียรติได้มาโชว์นะคะแล้วก็ได้มาร่วมในงานที่นี่นะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้นจริงๆขณะที่พูดอยู่ตอนนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่
ใช่เพราะว่าเหมือน cushion ตัวเดิมเนี่ยเป็นแบบ matte ใช่ไหมแต่รอบนี้เขาเป็น glow แล้ว เราก็เลยตื่นเต้นว่าแบบอุ๊ยจะเป็นยังไงอะไร
จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่
ใช่
รวมถึงเขาเปลี่ยนแบบว่า packaging ด้วย แล้วก็เฉดสีก็เพิ่มมากขึ้นด้วย
แล้วก็มี Product line ใหม่ด้วย เป็น Product line Beauty ขึ้นมาก็ตื่นเต้นที่จะลองมากเลย
ใช่ค่ะ
พวกเราก็ได้ลองใช้มาเรียบร้อยแล้ว
ลองแล้ว เมื่อกี้มีพี่เขาเอามาให้อยู่กับห้อง
แล้วจริงๆเรามีวิธีเลือก cushion ยังไงให้เหมาะกับใบหน้าสภาพผิวของเรา
จริงๆฟอนคิดว่ามันแล้วแต่คนเลยค่ะ จริงๆอ่ะ อย่างฟอนเป็นคนผิวผสม แต่มันแล้วแต่วันเลยว่าแบบว่าอยากวันนี้อยากได้แบบ matte หรือวันนี้อยากได้แบบ glow อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนเนี้ย Plantnery อ่ะเขาตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ทั้งลุค matte แล้วก็ลุค glow ค่ะ แต่ว่าถ้าอย่างฟอนอ่ะจะชอบเลือกสีที่มันขาวกว่าผิวเรานิดนึง มันจะรู้สึกว่าระหว่างวันนะคะมันจะแบบกำลังพอดีอะไรอย่างเงี้ย
tone up ผิวขึ้น
ใช่ใช่ใช่นิกกี้อะ
ของนิกกี้ก็ส่วนตัวเป็นคนผิวแห้งค่ะ ก็เลยคิดว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับตัวเองมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเวอร์ชัน glow อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าลองใช้แล้วเหมาะกับหน้าตัวเองมากๆเลยใช่ค่ะ
ของชัญญาก็เป็นคนผิวแห้งเหมือนกันค่ะ ก็แน่นอนว่าบางวันเราก็จะเป็นผิว matte เนาะบางวันรู้สึกว่าเอ้ยวันไหนฉันอยากได้ผิว glow ก็จะเป็นสูตร glow ดีกว่า
ปายาเป็นคนผิวมันค่ะ แต่ว่าที่จริงใช้ได้หมดเลย แล้วก็เป็นคนเป็นสิวง่ายมากๆ ซึ่ง cushion Plantnery คือตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าหนูกลัวแบบเวลาใช้เครื่องสำอางแล้วสิวมันจะขึ้น ถ้าใช้ cushion Plantnery ก็คือตอบโจทย์มากเลยแบบแต่งหน้าได้สบายใจมาก
ส่วนของป๊อปเปอร์น่าจะไปยากเรื่องสีค่ะนิดนึงแบบว่าบางวันคือเราเป็นคนตัวเหลืองแต่ว่าบางทีแบบว่าบางวันหน้าขาวบางวันหน้าเออยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเหมือนเห็นว่าเขามีแบบเฉดสีเพิ่มก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยดีแล้วเดี๋ยวเราจะได้มีแบบเขาเรียกว่ามีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นในการใช้
อย่าง cushion Plantnery ที่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงบ้างจากที่เราเคยใช้มา
รู้สึกว่ามัน full coverage มากๆเลยแบบว่าเหมาะกับคือพวกหนูก็ขึ้น stage กันบ่อยใช่ไหมคะ เวลาขึ้น stage เราต้องการผิวที่มันแบบว่ากริบ flawless ที่สุด Plantnery คือตอบโจทย์มาก แต่ว่าถามว่าใช้ everyday ได้ไหมหนูก็ตอบเลยว่าได้ เพราะว่าก็ใช้จริงๆค่ะ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยไม่อุดตันเลยสักนิดเดียวเลยค่ะ แล้วก็ ป้องกันแดดด้วยเนาะสามารถแบบใช้ออกไปที่แบบต่างๆได้ด้วย
เหมาะกับประเทศไทยมาก
แล้วเขายังมีแบบว่าพวกเทคโนโลยีที่แบบเป็นฟิล์มเคลือบผิวเนี่ยค่ะ เวลาทาลงไปเราก็จะเหมือนแบบเอ้ยผิวมันเนียนกริบขึ้นมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็มีกันแดดด้วยค่ะ SPF 50 PA บวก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 4บวกเลย
พร้อมบวก
พร้อมบวกพร้อมบวกบวกแดดประเทศไทย
วันนี้ grand opening แล้ววันนี้เราเตรียมโชว์อะไรมาบ้าง
ว้าววันนี้เราเตรียมมาหลายโชว์อยู่ค่ะ เราก็มีการซุ่มซ้อมกันอย่างหนักหน่วงค่ะ วันนั้นเราซ้อมมันถึงตีหนึ่งได้
ตีหนึ่งตีหนึ่งใช่
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยรับรองว่าลูกค้า Plantnery แล้วก็ทุกๆคนที่มาดูพวกเราเนี่ยต้องได้รับความสุขแล้วก็สนุกแล้วก็ enjoy ไปกับโชว์ของเราแน่นอนค่ะ
เอออันอยากให้เราทั้งห้าอัปเดตงานตอนนี้มีอะไรบ้างที่ได้ติดตามมาจากไหน
ตอนนี้ก็ถ้าเพลงล่าสุดของพวกเรานะคะ ก็จะเป็น After Flirt ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะแอบ spoil ว่าเดี๋ยวจะได้ดูกันด้วยแต่ว่า After Flirt ก็จะเป็น feel แบบ fierce ๆใช่ไหมแต่เรามาชมพูขนาดนี้
ก็มารอดูว่าวันนี้จะเป็นยังไง
อะไรใหม่ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีช่อง YouTube ของพวกเราใช่ไหม QRRA ก็เดี๋ยวจะมีปล่อยคอนเทนต์ต่างๆออกมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะในโซเชียลมีเดียนะคะ ทุกแพลตฟอร์มค่ะ ก็สามารถ search ได้เลยค่ะ QRRA ค่ะ ก็จะเจอพวกเราทั้ง 5 สาวอยู่ในนั้นแน่นอน แล้วเรามีงานที่
อ๋อเป็นงาน
โอลิมป๊อป
เป็นงานกีฬาสีไอดอลใช่ค่ะ T-Pop Idol นั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกาชาป๊อปด้วย ก็มาเจอกับพวกเราได้ค่ะ แล้วในงานนั้นก็จะมีอะไรใหม่ๆเหมือนกันนี่
ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยละกัน
ใหม่จริง
ใหม่จริง
สุดท้ายแล้วฝาก cushion ว่าสามารถซื้อได้ที่ไหนแล้ว
ค่ะ
โอเคค่ะ
อย่าแย่งกันพูดทุกคน
ค่ะก็ฝาก cushion นะคะ Plantnery ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีขายอยู่ที่ Beautrium นะคะ แล้วก็ช็อปออนไลน์แบบว่าตามแพลตฟอร์มออนไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากพวกเรา QRRA ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ insert ค่ะ